วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวกันเลยนะครับ เป็นกลยุทธ์ภาษีระยะยาวที่ออกแบบมาเพื่อนักลงทุน Bitcoin ชาวไทยโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะคนที่ใช้วิธีทยอยลงทุนหรือ DCA เราจะมาดูกันครับว่าจะวางแผนการลงทุนยังไง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เราเกษียณ แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตจากพอร์ตที่เราสร้างมากับมือได้เลย ก่อนอื่นเลยนะฮะ อยากให้เรามาปรับมุมมองกันสักนิดหนึ่งก่อน การที่เราต้องมานั่งคิดเรื่องภาษีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ มันแปลว่าเรากำลังคาดหวังว่าพอร์ตของเราเนี่ยกำลังจะทำกำไรได้สวยเลยล่ะ มันก็เหมือนเรากังวลว่าจะเอารถสปอร์ตคันใหม่ไปจอดที่ไหนดีนั่นแหละครับ เป็นปัญหาที่น่ามีจริง ๆ นะ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างแผนวางแผนภาษีของเราเนี่ย เราต้องรู้จักกติกาของเกมที่เรากำลังจะเล่นกันก่อนครับว่าตอนนี้กฎหมายเขาว่าไว้อย่างไร หัวใจของเรื่องนี้มันอยู่ที่คำนี้เลยครับ เงินได้พึงประเมินมาตรา 44 ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ ในสายตาของกรมสรรพากรเนี่ยกำไรจากการขายคริปโต มันก็ไม่ต่างอะไรจากเงินเดือนหรือโบนัสของเราเลยครับ ซึ่งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการคำนวณภาษีทั้งหมดที่เราต้องจะเจอ สรุปสั้นๆนะครับ มีกฎ 3 ข้อที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลย ข้อแรกกำไรทั้งหมดที่เราทำได้ต้องเอามารวมกับฐานเงินเดือนของเรา ข้อ 2 ภาษีจะคิดเป็นแบบขั้นบันไดฮะ คือยิ่งรายได้รวมของเราสูงขึ้น อัตราภาษีก็ยิ่งสูงตามไปสูงสุดนี่คือ 35%เลยนะ แล้วก็ข้อ 3 อันนี้เป็นข่าวดีหน่อย คือถ้าเราขาดทุนก็ยังเอาไปหักลบกับกำไรในปีเดียวกันได้ แต่ต้องเป็นการเทรดบน Exchange ที่กลตรับรองเท่านั้นนะครับ และนี่คือแก่นของกลยุทธ์ทั้งหมดในวันนี้เลยครับ เราจะเปลี่ยนโฟกัสกันใหม่เลย แล้วถ้าผมบอกว่าเคล็ดลับในการประหยัดภาษีได้แบบมหาศาลเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เราขายแต่อยู่ที่เวลาที่เราตัดสินใจขายแล้วครับ มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ มี2ไทม์ไลน์ที่วิ่งขนานกันอยู่ ไทม์ไลน์แรก ถ้าเราขาย Bitcoin ตอนที่ยังทำงานมีเงินเดือนอยู่ กำไรก้อนโตนั้นจะถูกเอาไปโปะบนยอดเงินเดือนทันทีทำให้รายได้รวมของเราพุ่งสูงปรี๊ด แล้วก็ถูกผลักเข้าไปอยู่ในขั้นบันไดภาษีที่สูงลิ่วเลย แต่ในอีกไทม์ไลน์หนึ่งถ้าเราอดทนรอ รอจนถึงวันที่เราเกษียณ ตอนที่เราไม่มีรายได้อื่นแล้ว ฐานภาษีของเราจะกลับมาสตาร์ทที่ศูนย์ทำให้กำไรก้อนเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย เสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่ากันแบบคนละเรื่องเลย ความแตกต่างมันมหาศาลมากครับ เอาละครับ จากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริงกันบ้าง ลองมาดูภาพจำลองการลงทุน 30 ปีกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าตัวเลขมันฟ้องทุกอย่าง แล้วจะทำให้เราเห็นภาพกันแบบชัดๆ ไปเลย สมมุติว่าอีก 30 ปีข้างหน้า พอร์ตของเราเติบโตจนมีมูลค่าถึง 10 ล้านบาท หลังจากที่อดทน DCA มาอย่างยาวนาน ความผิดพลาดมหันต์ที่หลายคนอาจจะทำก็คือการเทขายทุกอย่างในครั้งเดียวเลย มันน่าเย้ายวนใจมากนะครับที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาอยู่ในมือ แต่ผลลัพธ์ของมันคือหายนะทางภาษีแบบเต็มๆเลยครับ และผลลัพธ์ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ เงินเกือบ 3 ล้านบาท หายวับไปกับตาเลย เหมือนควันเลยครับ แค่เพราะการตัดสินใจด้านภาษีที่ผิดพลาดครั้งเดียวกำไรที่อุตสาห์สะสมมาเกือบครึ่งชีวิต หายไปในพริบตา และวิธีที่ฉลาดกว่าคืออะไรล่ะ มันคือการมองพอร์ต Bitcoin ของเราให้เป็นเหมือนกองทุนบำนาญส่วนตัว ที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ แทนที่จะถอนเงินก้อนใหญ่ทีเดียว เราจะค่อยๆ ทยอยเบิกออกมาใช้เท่าที่จำเป็นในแต่ละปีเท่านั้น และนี่คือความแตกต่างครับ ถ้าเราทยอยถอนออกมาใช้ปีละ 600,000 บาท หรือตกเดือนละ 50,000 บาท ภาษีต่อปีจะเหลือแค่ประมาณ 25,000 บาทเท่านั้น เทียบกับ 3 ล้านบาทเมื่อกี้นี้ มันต่างกันเหมือนกลางวันกับกลางคืนเลยใช่ไหมครับ พอเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ว่ากลยุทธ์นี้มันได้ผลจริงคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้ยังไง จริงๆ ง่ายกว่าที่คิดครับ มันมีพิมพ์เขียวให้เดินตามอยู่แค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นเอง เฟสแรกก็คือ ตอนนี้แหละครับ ภารกิจเดียวของเราคือ สะสม และห้ามขายเด็ดขาด วินัยคือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลย จากนั้นเมื่อถึงวัยเกษียณ เราถึงจะเข้าสู่เฟสที่ 2 และเริ่มเก็บเกี่ยวผลของความอดทน ด้วยการทยอยขายออกมาเท่าที่จำเป็น เพื่อใช้ชีวิตอย่างสบายๆครับ และข่าวดีก็คือในระยะเวลา 30 ปีข้างหน้าเนี่ย โลกของคริปโตมันหมุนเร็วมากนะครับ มันมีแนวโน้มสูงมากเลยที่กฎหมายภาษีในบ้านเรา จะพัฒนาไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์กับนักลงทุนอย่างเรามากขึ้น ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอีก 3 ทศวรรษข้างหน้ากฎเกณฑ์ต่างๆ มันจะพัฒนาไปถึงไหน ซึ่งถ้าดูจากแนวโน้มทั่วโลกแล้ว เราพอจะเห็นภาพอนาคตที่เป็นไปได้มากๆอยู่ 2 ทางเลยครับ ความหวังแรกเลยนะครับ คืออาจจะมีการยกเว้นภาษีกำไรจากการลงทุนระยะยาว เหมือนการลงทุนในหุ้นไทยทุกวันนี้เลย หรืออีกทางหนึ่งคืออาจจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ Final Tax ที่หักภาษีณที่จ่าย 15%แล้วจบเลย ไม่ต้องเอามารวมกับรายได้อื่นอีก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ถือเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับนักลงทุนระยะยาวอย่างเราครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุดของวันนี้ก่อนครับ นั่นคือการสร้างความมั่งคั่งอย่างมีวินัย เพราะถ้าในอีก 30 ปีข้างหน้า ปัญหาใหญ่ที่สุดของเราคือเรื่องการจัดการภาษี นั่นก็แปลว่าเราประสบความสำเร็จอย่างงดงามไปแล้ว และเมื่อถึงจุดนั้น การจะหาที่ปรึกษาที่เก่งที่สุดมาช่วยดูแล ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับ